สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาโมงสี่สิบห้าแล้วรายการหกโมงครึ่งนี้จะมารอข้างล่าง แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย แล้วกูตื่นมาไหม ตอนนี้ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะฮะ รอจนครัวเปิด แล้วก็อาหารมาเสิร์ฟแล้ว อีกคนหมดแล้วแม่งยังไม่ตื่นอยู่เลย
ไอ้เจ้าของโปรแกรมไม่เท่าไหร่ไอ้โค้ช
โคตรแม่ง ทำอะไรอยู่วะเดี๋ยวว่าจะออกหกครึ่ง นี่เจ็ดครึ่งแล้ว
นี่นะฮะโค้ชของเราลงมาแล้วนะครับ
สำหรับ Bear Hug Production แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลา
เวลาในการตื่นนอน
ขอคุณนอนเพิ่มได้ไหม
เรียกไว้ว่าผู้เข้าแข่งขันและโค้ชลงมาครบแล้ว เหลือแต่เจ้าของโครงการ
เฮ้ยเฮ้ย มีคนเพิ่งลงมาว่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีคำถามมึงใส่รองเท้าสีขาวขึ้นเขาเนี่ยนะ
ซื้อมาใหม่เลยนะ
ทำไมเพิ่งลงมาครับ
เพราะว่านมไม่ปลุกครับ
เนี่ยความผิดมึงเลยเนี่ย
พวกเรามีกันทั้งหมดห้าคนใช่ไหมครับผมเตรียม Diamond Grains มาให้เพื่อนๆแล้วนะครับ
สี่กระป๋อง
ใครเอารสอะไรเลือกเอาเลย
แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 นึงนึง
อุ้ยกูไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้อันไหนรถไหนวะ เดี๋ยวดิ โอ้มึง
อ่ะคุณ
แล้วหนึ่งจันเมสจันเมสโฆษณา Diamond Grains นี่เป็นคนที่พูดโฆษณาได้เป๊ะมาก
แป๊บนึงเขาแป๊บนึงหยุดก่อนกล้องมึงมานี่เลยจานมึงหันหลังไปดิ สไตล์ใหม่เหรอ
เสื้อกลับด้าน
ไม่ได้กลับด้านธรรมดาแม่งกลับเป็นตะเข็บเลย
ตะเข็บขยะตื่นเช้าให้กิน Diamond Grains
เดี๋ยวแดก Diamond Grains ไม่ได้ทำให้ตื่นเช้า
กูแดก Diamond Grains ทุกวันทำไมกูตื่น โอ๊ย
มึงเป็นอะไร
แค่เกือบเท่แล้ว เกือบรอแล้วเมื่อกี้
แรง
กะความแรงผิดพลาด
โอ้โหกาดซะไกลเลย
คือเราจะไปขึ้นดอยกันที่มชนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรถแดงที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่ามาอู้กับเมืองเหนือได้จะดีมากเพราะว่าคุณจะไม่โดนโกงราคานะครับเนื่องจากรถแดงที่เชียงใหม่มันไม่มีมิเตอร์เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยจะอาจจะผันแปรตามความคิดเขาแล้วก็คนที่เป็นต่างจังหวัดเนี่ยไม่รู้ว่าตรงไหนไกลหรือใกล้
สอนทริคหน่อยไหมได้ไหมหรือสอนภาษาเหนืออะไรอย่างเงี้ย
ถามราคาเขาก่อนลงท้ายด้วยคำว่าก่อครับก่อค่าก็พอไปหลังมชก่อครับ
มันนี่แปลว่าอะไร
ไปหลังมชป่ะครับ
อ๋อ
ผมไม่ใช่คนเหนือร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมแค่มาเรียนถ้าใช้แบบไปหลังมชก่อครับไปนิมมานก่อค่ามันก็จะแบบดู
เป็น local นิดนึง
เขาก็จะไม่ทำอะไรเรา
มันมีคำหนึ่งที่พี่คิมต้องพูดนะครับ
คำว่า
พ่อคิงหยัง
อันนี้กูรู้
สักกำบอ
เอาไปนิมมานก็คนละซาว
ยี่สิบไง
อ๋อยี่สิบ
ถ้าอยากนั่งรถแดงให้เสียตังค์เยอะก็แบบฮัลโหล man how much how much
คือการเดินขึ้นดอยเนี่ยมันแย่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินปกติเนี่ยมันจะเป็นระยะทาง
ทำไม
สิบสาม กิโลเมตร ถ้าเกิดว่าไปปวดขี้ตอนกิโลเมตรที่สองเนี่ยขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้
ตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง พี่ตีนเขามันเย็นนะเว้ยพี่
ฮะ เออจริงเหรอ
เย็นนะ
แน่เย็น
พี่จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานปะ
เราควรหาห้องน้ำ
บ๊ายบายเชียงใหม่บ๊ายบายตัวเมือง เย้สวัสดีดอยสุเทพเทคนิคในการขึ้นเขาที่ดีนะฮะนี่นะวิธีขึ้นดอยนะฮะจกตัวอย่างนี้ครับ ปุ๊บแล้วเดิน
มันสบายนะ
<laughs> นอกจากจะทำให้คุณขึ้นได้เร็วแล้วเนี่ยมันยังทำให้คุณเนี่ยไม่ขี้ด้วยนะ
ถึงปวดขี้ก็มีใบตองมารองรับ
<laughs> my พุง the series ของเราวันนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะเดินขึ้นดอยสุเทพให้ถึงข้างบนเลยนะครับ
จริงเหรอ
ซึ่งน่าจะใช้เวลาเดินประมาณ
ห้าชั่วโมง
<laughs> แล้วแต่ความเก่งกาจของพวกเราดูทางฮะ
เห็นในกล้องไม่รู้
อุ้ยโอ้
แต่มันเอียงประมาณสามสิบองศา
แทบจะครึ่งฉากนี่ฮะเพิ่งเริ่มเดินเหงื่อก็มาเป็นเหตุผลที่กูทำทรงผมทรงนี้เพราะว่าตั้งใจจะให้เหงื่อมันออกมาได้ง่ายๆ
ว่าแล้วพี่ก็เริ่มไปแล้วเหมือนกันนะเนี่ยพี่นี่เก้าแสนแล้วนะ
อ๋อเก้าแสนเกือบล้านแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าทรงทรัง
ครั้งที่เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
นั่นมัน ทำทำทรังลูกเบจิต้า
อ๋อที่ได้หุ่นยนต์นะนะ
อ่า ยอม เออ แล้วทำไมพี่เงียบจังอะครับ
อ่ะเขาอะไรนะ
เงียบเงียบเดี๋ยวนะโทษนะกลัวบนดอยไม่มีน้ำเหรอโอ้โห
ต้องพกไว้คนอื่นเขาก็พกอยู่
เอาน้ำใส่กางเกงยีน ใน my พุงคลิปนี้นะครับเราอาจจะไม่เหมือน my พุงทั่วไปแต่อาจจะเหมือนทริปฝึกครีเอทีฟมากกว่าเพราะว่าเราเดินขึ้นดอยระหว่างทางมันไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าสู่ช่วงฝึกครีเอทีฟ my พุง
มึงไม่มีคอนเทนต์เล่นกันแล้วเหรอวะ
เขาเรียกว่าเดินขึ้นดอยแบบชมนกชมไม้เพราะฉะนั้นธีมเพลงหลักของคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้เพลงนี้ครับตึงตึงตึง
จะได้
มันจะฝึก ตึงตึงตึง แต่ speed ที่มึงเดินเนี่ยไม่ใช่ชมมกชมไม้ speed มึงเหมือนฟิตเนสเลยเนี่ย
อ่ะเพลงฟิตเนสเหรอเปลี่ยนเป็นฟิตเนส
เนี่ยแล้วก็ลำบากจานเบสหา sound เนี่ยพี่เนี่ย
อ่ะนี่คือทางเข้านะฮะพวกเราจะมาทำการไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนเจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดภัยพี่ไม่ต้องไหว้
โอ้ย
ฮะ
ต้องไหวซิ
เราอยู่ที่นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปพักกันที่ลานหินแล้วก็จะมี ชมวิวสองเมืองแล้วก็พอถึงตรงนี้ปุ๊บเราต้องเลือกระหว่างซ้ายกับขวา
เราไปขวาครับ
ไปถึงแค่วัดผาลาดนะฮะวัดผาลาดแล้วไปต่อผาลาดเป็นแค่จุด checkpoint จุดหนึ่งที่ปกติแล้วเนี่ยนั่งกินข้าวกันซึ่งเราไม่มีข้าวกินแต่ว่าเราอ่ะต้องเดินรวดเดียวถึงดอยสุเทพเลยเพราะว่าเสือกไม่เตรียมข้าวกันมาอ๋อผมมี
มีอะไรฮะ
มี Diamond Grains อยู่สองกล่อง
โอ้ย
อันนี้ที่ผูกอยู่ตามต้นไม้เนี่ยระหว่างทางเราเจอเต็มเลยอันนี้อะไรรู้ไหมฮะ
อะไรฮะ
จีวรพระครับเป็น checkpoint ของพระ
เพื่อไม่ให้หลงทางใช่ไหม
ใช่
ทำไมพระเขาไม่เดินทางปกติ
เพราะว่าทางปกติอ่ะจะยาวประมาณสิบสามกิโลเมตรทางเดินที่เราเดินนี้เป็นทางลัดนะฮะ พี่คิมครับพี่คิมชมนกชมไม้ให้ฟังหน่อยฮะ
โอ้สวยจังเลยอ่ะ ดูนกตัวนั้นสิ นี่ดูผีเสื้อตัวนี้สิที่บินไป
เป็นยังไงฮะเป็นยังไง
สุดยอดเลยอ่ะว้าว ใบไม้ ว้าว
นี่ครับเพื่อนๆจากจุดนี้นะครับเราสามารถมองเห็นวัดธรรมกายได้นะครับอ่าอันนี้ชื่อว่าวัดอลูไม่ไร้นะฮะวัดอะไรไม่รู้
ใบนั้นเห็นไหมใบนั้น ใบสาบเสือมันเป็นพืชสมุนไพรถ้าเกิดสมมุติเรามีแผลอย่างเงี้ยเอาใบเนี้ยมาบดบดยำยำแล้วก็แปะแผลได้
โอ้
คืออะไรอ่ะ
นี่นี่ให้ความรู้ภาษาอังกฤษเรียกว่า
แปลว่า
นั่นแหละคือตัวอะไร
อุ้ย
ลักษณะมันจะเหมือนคล้ายๆกิ้งกือ
มันเป็นบ้องเป็นบ้องเนาะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จุด checkpoint นะครับผมเราจะทำการบินโดรนนะครับโดรน ครับผมมีความรู้มาฝากครับเวลาที่เราหลงป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเคยมีเรื่องจริงของคนหนึ่งที่เขาเขียนบันทึกไว้ก่อนตายว่าตอนที่เขาหลงป่าเขาอะทำผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนรู้สัญลักษณ์มือไว้ตอนเขาหลงป่ากับเพื่อนอะเขาหลงป่าประมาณสองเดือนเสร็จปุ๊บมีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านมาแล้วเขาแบบเฮ้ยกูรอดแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือเขาชูมืออย่างนี้คือดีใจนะหน้าก็ดีใจเฮลิคอปเตอร์ก็เลยบินผ่านไปเลยผ่านไปอีกสองสัปดาห์ที่เฮลิคอปเตอร์ไม่ไม่บินกลับมาเขาก็ไปเปิดคู่มือดูเว้ยแล้วก็ค้นพบว่าสัญลักษณ์มืออย่างเงี้ยแต่ว่าฉันโอเคถ้าเกิดว่าคุณหลงป่าหรือว่าอะไรจริงๆอ่ะให้เอาหินเนี่ยมาเรียงเป็นรูป เอส โอ เอส แล้วโบกอย่างนี้
อ๋อ
ในภายหลังชายคนนั้นก็ตายแล้วก็มีคนไปพบในบันทึกของเขาว่าแบบเขาทำอย่างนั้นลงไปเสน่ห์ของการเดินป่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงความชื้นกลิ่นมันจะช่วยฮีลคนกรุงได้ฮีลจิตใจฮีลอะไรหลายๆอย่าง
อากาศมันสดชื่นมาก
เฮ้ยเม่น
บุ้ง
บุ้ง
บุ้งเหรอ
เนี่ยลองให้พี่คิมจับดูดิ
โอ้
มึงคัน ที่เราเดินกันตรงนี้นี่มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่
ทำไมครับ
เพราะว่ามันมีดอกอัญชัน ถ้าเกิดว่ามันอัญชันไม่ได้ก็เรียกอัญชันเอเบิล
ก็รู้
จะรักเธอมาเท่าไร
นั่นมันอันเลิฟเอเบิล
ผมรู้สึกว่าผมอยู่ที่นี่แล้วผมเป็นคนญี่ปุ่นมาก
ทำไม
ทำไมครับ
ที่นี่มันสงบะเหลือเกิน
สงบ
แต่ผมอยู่ที่เนี่ยผมรู้สึกชอบพี่การขึ้นมาทันทีเลย
ทำไมครับไม้ป่าเดียวกัน
เรานั้น
ไม้ป่าเดียวกัน
ทำเช่นไรอยากผสมพันธุ์
เดี๋ยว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  โอ้ตายแล้วโดนแบนแล้วเนี่ยเนินนั้นสูงเกินจะไต่อยู่ห่างไกล
ก็มีกี่ชั้นไปการเราหยุดพักเถอะ การถึงแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าวิหกสถานเป็นแหล่งพักแหล่งชุมนุมของนกนกนก
โอ้นกใหญ่เลย
โอ้นก
มึงรู้
พี่คิมดูนกสิ
นอกจากเสียงนกแล้วยังมีเสียงน้ำที่ไหลมาเทมา
นกก็ยังบินเป็นคู่เลยเห็นไหม
เออทำไมพี่ถึงโดดเดียว
จะบอกว่าไม่ใช่มีแค่นกเท่านั้นนะ
ทำไมฮะ
ที่นี่มีเพลงด้วย
เพลงอะไรฮะ
วิหกสถานแห่งบ้านทรายทอง
อะไรฮะ
ถ้านกตัวนี้เนี่ยจับแมลงปุ๊บเนี่ยจะกินเหล้าทันที
ทำไมอ่ะ
นี่ครับนกจับแมลงคอแดง นี่ไม่ธรรมดาถ้านกพวกนี้เนี่ยมีอะไรกับใครนะแสดงว่าดูดตรงข้างหน้าอย่างหนัก
ทำไมฮะ
นกเด้าดินอกแดงการการ
ครับผม
ซูมเลยซูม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 
มันซูมซูม
ใช่ในท่อนซูม
ท่อนซูมบ้านนี่
ไปแล้วกัน ทำอะไร
โอ้หายเหนื่อยเลยอ่ะโทษนะแปรงฟันมายังแปรงแล้วแปรงเมื่อเมื่อเช้าปีที่แล้ว ธรรมชาติอุตส่าห์แบบโอ้เราใกล้ถึงแล้วกูจำท่อนไม้นี้ได้
จริงเหรอ
ใช่จำท่อนไม้นี้ได้
ซูมไปซูมซูม
ซูมซูม
ซูมซูม
ถึง checkpoint แล้วเพื่อนๆไปแล้วพี่กิมพูดใต้ให้ดูหน่อย
พูดใต้เหรอ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับถ้าพูดเหนือพูดเหนือสวัสดีครับ
น่าสงสารเนาะ
เออ
พ่อก็ตายแม่ก็ตาย
พ่อตายแม่ตายหมดเลย
กิมพี่เป็นคนตายไหมพ่อตายแม่ก็ตายป่ะ
เออแล้วแต่มึงเลย
นี่นี่นี่
มันคือไส้เดือน
มีเพลงประกอบไหมฮะ
หมด
ความหวังเจอไส้เดือนดิน ข้าวปลาไม่กิน
โอ้ตายแล้ว
ถ้าแยกไม่ออกอาจจะเป็นปิงก็ได้นะ
อาจจะเป็นทากเขาเรียกว่าทาก
ทาก
ทากยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยประมาณนี้เลย
นี่มาเดินข้างหลังดีกว่ามันเปรี้ยวมาก
ใช่
เปรี้ยวแบบสุดๆแล้วอ่ะ
หมายถึงว่าพี่คิมพกอาหารรสเปรี้ยวมา
โอ้โห
กินตัว
น้ำส้มสายชู
ให้ผมให้ธรรมชาติมาบำบัดแล้วนี่เขากำลังปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายในร่างกายผมอยู่เฮ้ยวัดติดเฮ้ยถึงแล้ว
โอ้โคตรเท่โอ้เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ไม่มีแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกแล้วต้นไม้มันล้มโอ้โอ้นี่ วู้ มา มา
แป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ยเดี๋ยวก็ตาย
ตัวนะ โอเค Hello Where you come from? U S A U K Spain.
Hola amigo.
Adios.
และนี่นะครับสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นะนี่คือหมาภูเขานะครับผมเราจะเรียกสัตว์พวกนี้ตามถิ่นที่อยู่นะฮะถ้าเขาอยู่บนเขาก็เรียกหมาภูเขาถ้าเขาอยู่ในบ้านก็เรียกหมาบ้าน
เขาจะข้ามได้ไหมเขาหันมาเจอพี่คิมเขาหนีเลยฮะ
เขาได้กลิ่นความ
หนี หมายังไม่เอาอ่ะ โอ้โห
อันนี้นะครับเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวฝรั่งเขาชอบมาก่อ โอ้
พี่ต้องเป็นคนยังไงวะผมบอกเลยเขาตามพี่กลับบ้านแน่ๆ
บ้าฝรั่งเขามาก่อไว้ไม่มีอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับศาสนาใดๆทั้งนั้นเราก็นึกว่าเอ้ยเป็นเกมงานวัดไงโยนปุ๊บเป็นแรงตุ๊กตา
นี่นี่ความรู้นิดนึงเขาบอกว่าที่มาต่อกองกองไว้อย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อว่าเราสามารถสร้างภูเขาขึ้นมาได้
อ๋อสาระเยอะเกินคัดคัดไป
เอา
เอา นี่เลยเหรอเออ
จริงๆที่นี่ด้วยความที่โอ้ยจริงๆที่นี่ด้วยความเป็นวัดเราต้องสงบนะฮะเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยจะต้องพึ่งพาอาศัยกันเวลาใครเจ็บป่วยหรือมีปัญหาเนี่ยจะต้องมีคนมาพยุง
อ๋อเขาเป็นคำสอน
เป็นไม้พยุง
Where you come from?
America, you?
America. From Thailand.
Oh, yeah.
From Thailand. What is that?
Uh, it's water.
Oh.
What is this for? YouTube.
We do like a YouTube video.
Hi, YouTube. Hello from America.
Ah. Bye bye.
Bye bye.
ตอนนี้ยังไง
จริงๆเรากลับมาที่ถนนใหญ่เป็นถนนหลักนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินขึ้นดอยแบบปกติเนี่ยเราจะใช้ระยะทางเดินทั้งหมดสิบสามกิโลซึ่งทางที่เราขึ้นมาจะเป็นทางที่ลัดกว่าแล้วคนที่จะรู้ทางนี้ส่วนมากจะเป็นเด็กสาธิตมชซึ่งก็คือผมเองทุกๆปีเนี่ยโรงเรียนผมจะมีประเพณีที่เรียกว่าลูกจ้างปิกดอยนะครับลูกจ้างปิกดอยคำว่าปิกเนี่ยแปลว่ากลับเด็กสาธิตมชเขานับว่าเป็นช้างหนึ่งเชือก
เป็นลูกช้างกลับดอย
พอเราเป็นม ห้า เราก็จะต้องเป็นคนจัดกิจกรรมให้รุ่นน้องม หนึ่งใช่ไหมเราก็จะมาทำทางเอาจอบมาขุดทางให้น้องได้เดิน
ง่ายๆ
ซึ่งผมก็ขึ้นดอยกันมาหลายปีมากๆแล้วทำให้ค่อนข้างชำนาญทางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนขุดทางด้วยในสมัยม ห้า
เพราะว่าทำไมมันลื่นจังเลย
รถแดงมาเราจะไม่โบกนะครับ
เราจะโบกขากลับ อ้าว
โอเคกลับเข้าสู่ทางขึ้นป่าอีกครั้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยสมัยผมจะต้องเอาแบบเชือกอะมาผูกจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนเลยเพราะว่ามันจะเป็นทางลาดชันประมาณสี่สิบห้าองศาเดินขึ้นยากมากแต่ว่าวันนี้เรามาเดินป่าไงเราไม่ได้มีเชือกมาก็เดินขึ้นเองนะฮะ
ระวังเหยียบมดนะ
ว้าวเป็นไงไหวไหมสองคน
ไหวไหวแต่มันลื่น
คนอ้วนสองคนเดินระวังฮะนี่นะครับคือพลังของคนที่เก็บไขมันมานับหลายสิบปีโอ้โหไหวไหมเร็วเร็วเร็วสู้ๆหน่อย
หายใจไม่ทัน
เหตุผลที่หายใจไม่ทันนะครับเพราะว่าดินตรงช่วงนี้เนี่ยมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงมากเป็นการวิจัยของมอเกษตรนะครับนี่นะฮะเป็นการออกมาจาก safe zone อย่างหนึ่งนะครับออกมาจากโต๊ะคอมแล้วก็มาเติมพลังให้กับชีวิตนะครับน้ำและป่า เติมพลังให้กับชีวิตรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ขอสักมุกหนึ่งฮะ
ไม่คุยมึง
อันนี้นะภาษาพื้นบ้านเราเรียกว่ามดเบรกแดนซ์ไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรมาทำไมเขาถึงดิ้นอย่างนี้วะไม่รู้ว่าเราจะไม่ยุ่งแล้วกันเพราะเราไม่รู้ว่าเขามีพิษหรือเปล่า
จำได้ว่าปีที่แล้วที่มากับการเป็นทริปลับไปดูได้ อี พี ศูนย์เรามาเดินเส้นทางนี้กันจำได้ว่าตอนนั้นเดินหอบกว่านี้เยอะเลยมันแบบยังไม่ได้ออกกำลังกายไงพอเราออกกำลังกายไปเดือนสองเดือนแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันฟิตขึ้น
ปีที่แล้วเบสยังดูดบุหรี่อยู่เลย
ใช่ดูดบุหรี่ตอนนี้เลิกแล้ว
ไปดูดอย่างอื่นแทน
ใช่ดูดเนื้อดูดเนื้อเนื้อวัวกาวิว
อ๋อเนื้อวากิวไอ้สัตว์กาวิว
กาวิวกาวิวกาปลื้อ
จริงๆคนที่เป็นหนักที่สุดในซีรีส์นี้ไม่ใช่พี่คิมนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นน้องขนมจีนถ้าเทียบกับอายุแล้วเนี่ยเด็กขนาดนี้แล้วเป็นขนาดนี้คือไปตายเหอะ
ใช่
ไม่ต้องมีชีวิตอยู่แล้วต้องบอกว่ามีโอกาสในการลดได้ใช่ไหมแต่กูว่าสำหรับมึงอะทำได้อยู่แล้วเว้ย
พี่เชื่อในตัวผมผมเข้าใจ
กูกูเชื่อในพลังของ Diamond Grains ชา
ลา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  Diamond Grains ชา
สมมติหนมบอกรักผู้หญิงบอกรักผู้หญิง
รักพี่จัง ลาดหน้าไม่เท่าไหร่ อีเข้าจมูกอะ อาบน้ำให้กูเลยไหม
ร้องไห้หนุ่มไม่ร้องดิไม่ร้องหนุ่ม
หนุ่มอย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้หนุ่ม
โอ๊ย
ไม่ร้อง
ทำไมพี่คิมไม่มีคู่แล้วที
โอ้ยขี้มูกน่าเกลียด ไม่เล่นไม่เล่นมันสกปรกเป็นการเติมพลังอย่างหนึ่ง
Run
โอ้ยกล้องซูมซูมเห็นไหมเห็นไหลเขาไหมโอ้ยไหลเขา ไม่ควรจะคบมันเป็นเพื่อนอีกแล้วนะ
หมายถึงว่าพี่คิมเหรอ
ไอ้เหี้ยหนมดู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 หน้ามันดูหน้ามันนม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 
ให้กำลังใจพี่คิมหน่อยตบบ่ายให้กำลังใจ ก่อนก่อนหน่อยก่อนหน่อยเออ อืม
ทำไมทีมงานกูระยำอย่างนี้ แม่งหันมาหันซ้ายหันซ้ายมาหน่อยหันซ้ายหันซ้าย สุดจริง
โอ้ย จะหล่ออยู่แล้วจ้ะ
โอ้ยตายแล้ว นี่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 เป็นเห็ดที่กำลังจะไปแล้วสังเกตดีๆ
ไปยังไงวะคือจะตายแล้วเหรอ
อืมมันเห็ดลา
ขอโทษนะเห็ดทุกชนิดก็คือลานั่นแหละ
นี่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 คืออะไร
เชอร์รี่ป่าเชอร์รี่ป่ากินสิ
ทำไมวะ
เดี๋ยวให้พี่คิมกินเนี่ย
ผมไม่กิน
แดงกำลังได้ที่เลยเนี่ยโอ้เราเล่นนะที่บอกเป็นเชอร์รี่ป่ากูอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะสัมผัสแล้วน่าจะกินได้นะขอลองกินได้ไหมหนึ่งสองสาม
จริงๆมันคืออะไร
พริกอ้า
พริกภูเขา
อ้าว พริก พริกพริกดูน้องขนมไม่ถือกระเป๋าแล้วให้ผมถือให้
สบายครับ
หัวใจของการเดินป่านะครับไม่ใช่การแบบว่าทิ้งเพื่อนนะครับเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือกัน หลาย section เลยมึงทิ้งกูตลอด
เพราะฉะนั้นมึงจะไม่ช่วยกูถือหน่อยละหนม
ไม่ช่วยแล้ว
นี่นะครับการที่คุณจะเดินป่าแล้วมีชีวิตรอดได้เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องได้พลังงานโอ้แม่สาวน้อยมันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลยเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ้แม่สาวน้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันมายังไงวะ
โอ้ดีเลย
มาถึงรถด่วน
โอ้นี่อร่อยเลย
นี่นะครับการมาเดินป่านอกจากร่างกายจะต้องพร้อมแล้วใจก็ยังต้องพร้อมด้วยถ้ากายพร้อมแต่ใจไม่พร้อมก็ไม่สามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นี่ถือว่าเป็นหนึ่งบททดสอบชีวิตอย่างหนึ่งของสามหนุ่มที่เขามีเป้าหมายในการที่จะมีสุขภาพที่ดีและหุ่นที่ดี แล้วทำไมมึงไม่เดินต่อแล้วไปเดิน โอ้โหการเดินป่านอกจากเราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วถือว่าเป็นการให้เราได้เข้าใจธรรมชาติอีกด้วยการใส่ใจการดูแลธรรมชาติลดลงทำให้เราพลาดสิ่งสวยงามมากๆที่สุดในชีวิตไป
ถ้าเทียบอายุของโลกเป็นเวลาหนึ่งวันนะคนเราแม่งเกิดมาได้แค่สามวินาทีนะเว้ยแล้วดูสามวินาทีที่เราทำร้ายโลกดิ
กว่าที่ภูเขาหนึ่งลูกจะเติบโตกว่าที่ต้นไม้เติบโตและสูงใหญ่ขนาดนี้ก็ว่าได้
เพราะฉะนั้นลองตัดมาดูวงปีไหม
เดี๋ยวไอสัตว์ไม่ได้แต่คนเราเลือกที่จะทำลายมันภายในเสี้ยววินาทีเพราะแค่เพื่อสนองความอยากของตัวเองแต่เราลืมคิดไปว่าสิ่งที่เราควรตอบแทนนอกจากตัวเราเองและเพื่อคนที่รักแล้วเราต้องตอบแทนโลกด้วยนี่คือเป้าหมายของ My พุง The Series
จริงๆแล้วเนี่ยผมมีเพลงประกอบยุงด้วยนะครับพี่บ้านลุงมีแต่ยุงมีแต่ยุงแล้วมันนั่นยุงหัวใจ
เดี๋ยว เพลงของใคร
พวกนายอาจจะไม่ทัน ชาวบ้านชาวตำบลสุเทพเดินขึ้นดอยสุเทพแต่ไม่มีแรงถนนหนทางไม่เรียบร้อยวานผู้ว่าราชการจังหวัดและบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลด้วยครับเจ้านาย ช่วงนี้ชี้แนะขอเสนอให้ท่านเดินมาข้างหน้าและเราจะผลักท่านขึ้นไปหากท่านยังคงไม่ไหวขอให้ท่านนอนหลับให้ยุงกัดตายอยู่ตรงนี้เลยครับ โอเค จะถึงแล้วใกล้แล้วสู้ๆนี่คือเนินสุดท้ายก่อนจะถึงถนนใหญ่
ทางนี้ทางนี้
มาแล้วอันไหนขอเสียงคนไทยหน่อยแล้ว
เอ้ย
โอ้ยกระจอกจังนายสั่งสมไขมันมาเป็นสิบปีนายจะได้ burn มากกว่าคนอื่น
ถูกต้อง
สุดท้ายนายจะสำเร็จมากกว่าคนอื่นอีกนิดเดียวน้องหนม
มาเร็ว
กมอน วู้ ถึงแล้วเออเดิน เดินขึ้นไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรถึงดอยสุเทพครับอ้าว
รถมัน
ตะโกนให้สุดเสียงเลยทำสำเร็จแล้วหนึ่งสองสาม
เฮ้
ร้องอีกร้อง เร็วเร็วร้องเสียงเฮๆหน่อยเร็วทำได้แล้วหนึ่งสองสามเฮ้
พลังมีแค่นี้
กระจอก
ยังมันยังไม่ถึงดอยไง
อีกห้าร้อยเมตรแล้วหนม
เราจะให้กำลังใจน้องหนมกันนะครับมา
ทำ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 บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้เฮ็ดดีปานใด
ทำทำทำ
เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นอนห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยางจากยางเร็วเร็ว เจ้าลายหักเจ้าลายเฝ้าย่างแน่
แม่เร็ว
รีบย่างสิเด้อ นมจีน
Finally we arrive at ดอยสุเทพฝนตกพอดีเลยหาร้านข้าวกินกันก่อน มาเรามาดูกันนะครับว่าการที่เดินมาถึงเนี่ยเราเดินทั้งหมดกี่ก้าวคิดว่ากี่ก้าวครับทายฮะคำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราเดินมาทั้งหมด แปดจุดสี่สอง กิโลเมตรแต่ burn ไปทั้งหมดสี่ร้อยกว่าแคลเองนะข้าวจานเดียวก็
หมดแล้ว
หมดแล้วใส่ความชันเข้าไปก็น่าจะเป็นประมาณเจ็ดร้อยแคลถามว่าทำไมต้องเดินทั้งที่
อ่ะหกร้อย
burn น้อยขนาดนี้ฮะ
เพราะว่าการเดินขึ้นเขาเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจเราแข็งแรงมากขึ้นและก็ฝึกการหายใจระบบการหายใจกล้ามเนื้อมัดใหญ่เส้นต้นขาอะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่าเรามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยคือเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์
ขอบคุณผมคนนี้
อ๋อขอบคุณการนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาให้เราได้ประสบการณ์ชีวิตแบบนี้มันประทับใจมาก
เพราะฉะนั้น พี่คิมจึง
ขอเลี้ยง
โอ้ยจริงๆทริปนี้เหมือนขาดใครไปสักคนหนึ่งนะครับ
เรามาหกใช่ไหม
ใช่เรามาหก
ซันเบอรี่
อ้าว
ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าซันแบรี่ทำอะไรอยู่เนี่ยเขาบอกเราว่าเขาจะทำงานนะครับผมให้ซันแบรี่ส่งคลิปมาดังนี้ฮะ
ทุกคนอยู่ดีกันไหมทุกคนคงจะเหนื่อยมากโดยเฉพาะไอ้สามคนนั้น <laughs> เราก็แค่มาหาความสุขรอนะเรารู้ว่าพวกแกคงจะเหนื่อยมากเราก็เลยมาหาความสุขให้ มันก็แค่สลัดโรลมีฟักทองมีบีทรูทมีแฮมแล้วก็มีไข่แล้วมันก็คลีนมากๆอ่ะมันอร่อยมากแต่ที่สำคัญมันก็มีเครื่องดื่มหนึ่งที่น้องหนึ่งน่าจะชอบมากนะคะก็คือน้ำมะพร้าวปั่นนะคะใส่นมแล้วก็หวานน้อยค่ะขอบอกเลยว่า อร่อยมาก โอ้โหแฮมดูแฮม อ่า
ในฐานะที่เราบอกว่ามันเป็นทริปฝึกครีเอทีฟแล้วเราไม่ได้ฝึกกันเลยเพราะมันเหนื่อยมากเราก็เลยจะมาอัดตอนท้ายคลิปเนี่ยแหละครับ
นี่อยากให้ย้อนกลับมาเสื้อนี้เป็นเสื้อที่พออาจารย์เฉลิมชัยใส่ปุ๊บเขาเหนื่อยเลย
ทำไมฮะ
เนี่ยเสื้อหมอ
ผมได้มุกแล้วผมได้มุกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราถึงทะเลแล้วนะฮะ
ทำไมฮะ
เกาะช้าง
ในอะไรเกาะช้าง นี่นี่นี่จริงๆตรงนี้มันควรจะขาวมากเลยนะ
ทำไมฮะ
ขาวโพด
ข้าวโพดเขาขายอวัยวะของผม
อะไรฮะ
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
อันนี้เป็นนามที่ประกาศตัวตนเลยว่าเราเป็นเพศที่สาม
อะไรฮะ
เอ้ยสาวรส
อะไรวะ
ผลไม้ชิ้นนี้เขาเอาไว้ทำโอวัลตินนะรู้ป่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
โกโก้นัท
โกโก้โกโก้นัท
มันมีมันมีเพลงนกบนนกเป็นนกบกนก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นกบกนกเป็นนกอะไร นกบกนกเป็นแงวใช่ไหม นกบอกเงือก
เป็นอะไรลองทายดูทุย <laughs> จริงๆระหว่างทางที่เราเดินมาหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราอะเดินกันมาเนี่ยไม่ใช่แค่ห้าคนเรายังมีดาราอีกคนหนึ่งด้วย
อ้าวใครวะ
มอดปฏิภาณ
มอส
อันนี้มันเป็นนกที่ชอบกินอาหารอีสานนะฮะ
ทำไมยังไง
นกพีราบ
โอ้โหกินธรรมดานะเป็นควันด้วย
จริงๆแล้วมันมีอีกนกหนึ่งนะมีเครื่องดื่มอยู่ตรงหน้าเหมือนจะกินแต่ก็ไม่กิน
อะไรวะ
นกกะจิบ
นกบกนกเป็นนกบกนก
ร้านนี้นี่เขาให้เราเลือกตั้งอย่างยุติธรรม
ทำไมวะ
กาแฟ
นกบกนกเป็นนกบกนก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่คิมรู้ว่าทำไมไข่นกนี่ถึงเป็นจุดเขาเกิดจะทาสีนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไข่นกกระทา
แต่ถ้าเป็นนกกระทาสีนี่จะอยู่ตามริมน้ำ
อะไรฮะ
นั่นกะลาสีมึงไม่แก้เลยหนึ่งรู้ป่าวว่าที่นี่เนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อการโดยเฉพาะทำไมนั่นไงเขาเขียนอยู่ ซุ้มการนะจ๊ะพิเศษ
กาญจนา
โอ้ที่นี่นี่บอกได้เลยว่ารักในประเทศชาติอย่างแน่นอนทำไมครับเยอะมากเลยรถตู้เนี่ย
รถตู้
ตู่ภพธร
อ๋อนี่นี่หมาเชียงใหม่เวลาหมาเชียงใหม่เขาร้องเขาร้องไงรู้ไหมฮะ
ร้องว่า
ห้องห้องเจ้า
ถ้าหมาอีสานหมาอีสาน
ห้องห้องเด้อ
หมาใต้หมาใต้
ห้องไรนี่
โอ้อันนี้เป็นเครื่องหมายสันติภาพหนมบินตรงเนี้ยอยากให้ระวังนกหน่อยนะ
เดี๋ยวเหมือนพี่คิม
มึงต้องการอะไร
พี่ต้องเลิกคุยกับเด็กอายุสิบหกคนนั้นได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อายุห่างกันตั้งเก้าปีคุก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 
เราต้องป้องกันภัย
ป้องกันภัยด้วยกัน
หาคนอายุสิบเจ็ดมาคุยแทน
จะขอจบคลิปด้วยการบินโดรนขึ้นดอยสุเทพเพราะกูขี้เกียจเดินบาย
Diamond Grains กราโนล่าเจ้าแรกในเมืองไทย อาหารเช้าแสนอร่อย ช่วยฟื้นฟูระบบขับถ่ายและระบบย่อยอาหาร ช่วยลดความโหยแป้งโหยน้ำตาล อยู่ท้อง เหมาะสำหรับผู้ที่ดูแลรูปร่างและมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลขัดสี สามารถทานคู่กับนม โยเกิร์ต สลัด หรือจะทานเปล่าๆเป็นขนมก็อร่อยสุขภาพดีได้ทุกวัน มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไทย สั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไดมอนด์เกรนส์ ดอท คอม